ไม่หมดแล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ K TOYS นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวสินค้าที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเก็บเองอ่ะเออเก็บเองแต่มันแบบใหญ่มากอ่ะใหญ่มากใหญ่มากใหญ่ประมาณเนี้ยประมาณประมาณครึ่งตัวครับของคนมันก็คือ Guts Berserk Prime One หนึ่งต่อสี่นะฮะมันจะมีสองกล่องนะตัวนี้ผมก็มีเออเขาเรียกว่าอะไร เออเฉพาะกล่องแม่งก็พรีเมียมแล้วอ่ะเนี่ย ตัวนี้มันจะอยู่รหัสที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาททับห้าร้อยนั่นหมายความว่า มันมีทั้งโลกอีกแค่ห้าร้อยตัวนะคุณผู้ชม เออ ของใหญ่ตลอดเลย โอ้โห เออ โอ้โหพยายามรีวิวมากพื้นที่ก็ไม่มีจะรีวิวก็ยังพยายามความพยายามอยู่ที่ไหนรีวิวอยู่ที่นั่น นี่ครับคุณผู้ชมครับความยากนะครับเนี่ยกล่องมันจะประมาณไซส์ประมาณนี้ อันนี้แค่กล่องเดียวนะมันมีสองกล่องนะ โอ้ Detail Prime One อะ detail Prime One detail Prime One คือแบบอือหือ อือหือ โอ้ ยอด ประเด็นตอนเอามาตั้งไม่เท่าไหร่ตอนเก็บนี่สิ ต้องเป็นมือเก็บระดับไหนเนี่ย งิบทุกเม็ด ยอด อากิ มันคืออะไรอ่ะ ผมรู้สึกว่า เยอะมาก ตัวเลือดเนี่ย เสียวมากเลย อันนี้อันใหญ่นะ อันนี้หัวเบอร์เซิร์คครับ สองหัว แต่ว่า detail คือแบบ อืม detail แบบดีมาก โอ้โห อะไรวะเนี่ยเต็มไปหมดเลย เยอะมาก นี่อะไรอ่ะ ดาบ ปอกดาบ อื้อหือ หนักมาก แล้วก็ อืม เรซินนะฮะ นี่คือเรซิน detail ประมาณเลือดสาด เลือดกระจุยกระจาย วางไงดี ไอ้ตัวนี้อันตรายมาก ตัวนี้ต้องรีบวางฮะ มีเยอะเลย คุณผู้ชมครับก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับเจ้าตัว Berserk นะฮะ Guts Berserk นะครับของค่าย Prime One ตัวนี้สเกลหนึ่งต่อสี่ครับมันใหญ่มากอ่ะใหญ่แล้วก็มันเป็นตัวแรกของ Prime One ที่ผมเคยสัมผัสนะฮะรู้สึกว่ามันแบบอลังการเวอร์วังเออโอเคมันก็สมกับราคามันนะฮะราคามันก็อยู่ราวๆประมาณเกือบสี่หมื่นครับตัวนี้ครับ โอ้โหแล้วดู detail ครับทุกเม็ดทุกการกระทำคือมันแบบมันสุดจริงๆอ่ะมันเหนื่อยมันมันประกอบก็ประกอบก็ยังเหนื่อยอะฮะแล้วก็มีความใหญ่ที่แบบอื ดู detail นะฮะร่องรอยเลือดคือความเถื่อนความดิบดูแม้แต่ไส้พุงคือสำหรับเด็กมันก็ไม่เหมาะเนาะ <laughs> มันดูแบบเถื่อนมากอะเออแต่ตัวตัวตัวนี้ในการ์ตูนมันก็ค่อนข้างที่จะเถื่อนนะครับ เถื่อนแล้วก็ดิบหน่อยนะฮะสำหรับค่าย Prime One สำหรับเจ้าตัวนี้ผมถือว่าแบบเต็มสิบก็ให้สิบอะมันแบบ สวยจนไม่รู้จะพูดว่ายังไงอะฮะมันสวยตั้งแต่ตั้งทุกรายละเอียดแม้กระทั่งแบบรอยเลือดที่อยู่ตรงดาบอะฮะสังเกตดูฮะนี่คือสเกลที่นี่คือการทำงานที่ขั้นละเอียดสุดที่ไม่เคยพบว่ามันจะมีค่ายไหนที่ ที่จะทำได้แบบในระดับระดับนี้เพราะให้ยังให้เป็นค่ายที่ คิดว่าน่าจะเป็นเบอร์หนึ่งอยู่นะครับตอนนี้ Prime One ก็คงเป็นเบอร์หนึ่งอยู่นะฮะสำหรับการทำ detail หนึ่งต่อสี่ที่แบบรายละเอียดแล้วก็การลงสีการลงอะไรคือมันยากมากนะกว่าที่เราจะทำในระดับนี้ได้อะฮะแล้วก็รวมไปถึงการตัวที่มันเป็น limited นะครับมันมีทั้งหมดแค่ห้าร้อยตัวตัวนี้ก็เป็นตัวที่หนึ่งร้อยสามสิบกว่านะถ้าผมจำไม่ผิดตอนแรกๆที่ผมบอกให้ฟังนะครับถือว่า ผมไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ มัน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 เป็นคำบรรยายไม่ถูกว่ามันแบบ มันคือมันสวยจริงๆฮะมันสวยจน ถ้าคุณมีไว้ที่บ้านใช่ไหมใครมาเห็นมันก็จะต้องแบบอือหือนี่มันอะไรกันนี่ เอาละฮะก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะฮะสำหรับใครที่ชอบงานปั้นชิ้นใหญ่ๆนะฮะสำหรับผมรีวิวผมก็ขออภัยและกันฝากเนื้อฝากตัวเป็นมือใหม่การรีวิวงานปั้นใหญ่ๆในระดับนี้นะฮะมันทำยากอ่ะผมเองก็ไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นครั้งแรกสำหรับ Prime One หนึ่งต่อสี่ Guts Berserk นะฮะใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วเดี๋ยวผมจะมารีวิวงานปั้นเรื่อยๆนะฮะให้กับท่านผู้ชมได้ดูโอ้โหดูดิ ก็ยังไงวันนี้ฝากลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ